ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดู จอกแดงญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เอามาขยายก็ไม่เยอะครับประมาณกำมือสองกำมือผ่านไปประมาณ เดือนกว่าๆเขาก็ออก เต็มพื้นที่เลยครับ นี่นะครับ จอกแดงญี่ปุ่นครับ นี่ครับ ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถเอาไว้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดลดต้นทุนได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะช่วยบำบัดน้ำได้ด้วยครับ น้ำจะใสมากเลยครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ น้ำของเรานะครับ ที่เราใส่จอกญี่ปุ่นลงไปน้ำก็จะใสเขาจะช่วยบำบัดน้ำได้ด้วย แล้วก็ เอาไปเลี้ยงสัตว์พวกเป็ดพวกไก่ ได้ครับ เป็นการลดต้นทุนค่าอาหารได้ครับ นี่นะครับ จอกแดงญี่ปุ่นครับ